สวัสดีครับ คนหลังเขา Channel ครับ วันนี้ได้ไก่มาสองตัวครับพี่น้อง เฮ็ดยังบ่เสร็จนะครับ กำลังเฮ็ดอยู่ครับ สองตัว มาดูเฮ็ดกินนะครับ ไปคิดก่อนครับ ไก่บ้านสองตัว สวัสดีครับ คนหลังเขา Channel ครับ นี่ได้ไก่มาสองตัวครับ สองตัว มีนึ่งตัวหนึ่งครับ นึ่งสมุนไพรครับ นี่ครับ ไก่บ้านครับ ได้มาสองตัว นึ่งตัวหนึ่ง นี่ครับ เครื่องก็มีตะไคร้ กระเทียม พริกไทยครับ ใบมะกรูดครับ เดี๋ยวตำเครื่องกันครับ เดี๋ยวเรามาตำเครื่องกันครับ แล้วต้องเอาพริกไทยใส่ก่อน ไทยเม็ดครับ ตำสองซองครับ ตำพริกไทยครับ พริกไทย พอแรกๆหน่อยหนึ่งครับ แนบๆเลย ตะไคร้นะครับ โห กลิ่นพริกไทยหอมขึ้นจมูกเลยครับ ตะไคร้นะครับ ครับ บ่ให้แหลกเลยครับ ให้มันเป็นอุยุอะยะ เป็นแก๊กๆหน่อยครับ เดี๋ยวย่ำทึกมันนี่แซ่บดี ใส่กระเทียมแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ บ่ต้องให้แหลกเลยครับ เดี๋ยวเรามาสับไก่กันครับ เดี๋ยวเรามาสับไก่กันครับ เพราะว่าผมมีนึ่งเป็นชิ้นเป็นชิ้นครับ บ่ได้นึ่งเป็นตัวครับ เป็นชิ้น ชิ้นนึ่งแบบบ้านๆ ปรุงเครื่องนะครับ สับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ที่เราตำไว้ครับ ตะไคร้ พริกไทย กระเทียมครับ ใส่ลงไปครับ นึ่งไก่บ้าน สูตรคนหลังเขาแบบบ้านๆ แต่บ่ได้นึ่งเป็นตัวครับ นึ่งแบบนี้มันกินง่ายดี น้ำมันหอยครับ ซีอิ๊วขาว เห็ดหอมครับ ซอสปรุงรส รสดีครับ นิดหน่อย อันนี้ขาดไม่ได้ครับ แป้งนัวนิดหน่อย งั้นมาคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เอาใบมะกรูดใส่เลยครับ เพิ่มความหอมใบมะกรูดครับ ครับ ครับ ไก่นึ่งสมุนไพร สูตรคนหลังเขาครับ นึ่งแบบเป็นโตก็ได้เด้อครับพี่น้อง แต่ว่ามันกินบ่หมดดอก มันสิเสียครับ นึ่งแบบเนี้ย เราแบ่งกินได้ครับ ตักแบ่งกินได้ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปใส่ซึ้งกันเลยครับ ซึ้งนึ่ง หอมเลยครับ หอม ใส่ซึ้งนึ่งเลยครับ ซึ้งกำลังเดือดเลยครับ เดี๋ยวเราเอาไก่ใส่เลยครับ ครับ นึ่งเลยครับ ปิดฝาครับ อยู่ประมาณ 45 นาทีครับ เอามาเปิดเบิ่งครับ เดี๋ยวเรามาตำแจ่วส้มครับ ครับ มีพริก เห็นไหมครับ พริก กระเทียมครับ เทียม มะนาว อันนี้บอกนะครับ มีมะนาว <laughs> มาตำครับ ตำแจ่วส้ม กินกับนึ่งไก่ครับ ได้แล้วครับ มาปรุงเครื่องครับ น้ำปลาครับ น้ำปลา อันนี้ขาดบ่ได้ครับ เนี่ย บ่พอ อ้าว อันนี้ครับ แป้งนัว มะนาวครับ นี่ครับ บ้านผมเอิ้นแจ่วส้ม ถ้ามีน้ำตาลใส่ก็เป็นน้ำจิ้มสามรส หรือแจ่วสามรสประมาณนั้นนะครับ อันนี้บ่มีน้ำตาลนะครับ แจ่วส้ม บ้านผมเอิ้น โอ้โห โอเคครับ เรียบร้อย เรากินนำกันครับพี่น้อง กินกับนึ่งไก่ นี่ครับ นึ่งไก่เรียบร้อยแล้วครับ รอกินพร้อมกันครับพี่น้อง ฮ้อน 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 ฮ้อนครับ ครับ สุกแล้วครับ เดี๋ยวกินครับ นะครับน้อง เดียวกันครับ นี่ครับ นึ่งไก่ครับ นึ่งไก่บ้านสมุนไพรครับ นึ่งแบบสับเป็นตอนครับ เป็นชิ้นครับ มาครับ กินนำกันครับ แจ่วส้มครับ สวัสดีครับ มาครับ กินกันครับ นึ่งไก่บ้านสมุนไพรครับ นึ่งแบบสับเป็นชิ้นครับ บ่ได้นึ่งเป็นโต ไตครับ ใส่ไก่ ครับผม ครับ น้ำ ครับ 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 เลยซ้อมซดน้ำ ครับ ไตครับ ไตไก่ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไปด้วยพี่น้อง ได้เป็นกำลังใจให้ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ ก็ขอขอบคุณ คนที่ติดตาม คนที่ติดตาม กดติดตามให้ผมด้วยครับ ขอบคุณหลายๆครับ